การบวชลูกมีกุศลอย่างไรผลบุญใครจะได้รับบ้างผลบุญน่ะลูกคนบวชน่ะได้รับ ส่วนพ่อแม่เนี่ยถ้าลูกประพฤติปฏิบัติดีแล้วพ่อแม่เนี่ยระลึกถึงผู้เจ้าบอกการระลึกถึงเนี่ยแม้เพียงระลึกถึงก็ยังได้อานิสงส์ คือจะเกิดปิติเกิดความสุขเหมือนเราเนี่ยระลึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง เราเกิดความเลื่อมใสว่าเออลูกเราได้บวช ได้ประพฤติปฏิบัติดีนะปฏิบัติชอบนะแค่นี้จิตเราก็เป็นบุญเป็นกุศลละนะอ่าขั้นตอนที่ถูกต้องหากต้องการให้ลูกบวชเรียนต้องทำอย่างไร ก็คือให้เข้ามาฝึกหัดก่อน ไม่ใช่ โกนหัวห่มผ้าเหลืองบวชเลย ห่มผ้าก็ยังไม่เป็นเลย ล้างบาตรเช็ดบาตรทำอะไรก็ยังไม่เป็นทำข้อวัดไม่เป็นนะอ่า มันก็จะเกิดผลเสียต่อพุทธศาสนานะ ก็ต้องมาฝึกหัดปฏิบัติห่มจีวรให้เป็นซักย้อมจีวรทำยังไง นะล้างบาตรเช็ดบาตรทำอย่างไรดูแลบริขารเสนาสนะนะทำอย่างไร ต้องมาสอนกันใหม่หมดนะโยม ปัจจุบันกำลังพยายามให้ลูกสาวอายุสิบสองศึกษาพุทธวจนะอ่าดีให้ศึกษาคำศาสดาตัวเองเนี่ยดีแน่นอน เพื่อเป็นพื้นฐานชีวิตที่ดีที่ถูกที่ควรให้เขา ลูกสาวมีคำถามฝากเรียนถามพระอาจารย์ว่าบทสวดแผ่เมตตาที่ว่า สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์สามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่ามีในพุทธวจนะหรือไม่อืม บทนี้ก็แต่งขึ้นนะ ก็หยิบคำของพระเจ้ามามาผสมกันนะแล้วก็แต่งขึ้นใหม่เรียบเรียงกันใหม่ พวกบทแผ่เมตตาที่เราใช้เนี่ยก็จะมีนะบทอิมินาปุญญกรรมเมนะนะด้วยบุญนี้อุทิศให้อะไรต่ออะไรเนี่ยบทพวกนี้ก็แต่งขึ้นใหม่เหมือนกันแล้วก็แต่งเพลินแต่งไปแต่งมาแต่งผิดอีกนะ ไปอุทิศให้อะไรมีขันสี่ขันมีขันห้าขันมีขันขันเดียวอะไรนะไอ้ขันขันเดียวมีไม่ได้สัตตานังมีขันขันเดียวไม่มีนะอย่างน้อยที่สุดพวกอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธสมาธิขั้นสุดท้าย ก็ต้องมีสองขันคือวิญญาณขันกับสังขารขันเนี่ย ต้องมีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้โดยวิญญาณ นะขันเดียวมีไม่ได้ พระศาสดาบัญญัติไว้เลยว่าขันเดียวมีไม่ได้ บอกผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณวิญญาณขันเนี่ย โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะดังนั้นธาตุรู้ จะปรากฏได้ต้องมี รูปนามอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเสมอ นะ จากนนทบุรีผมพยายามค้นหาปฏิโมกข์หนึ่งร้อยห้าสิบข้อจากเว็บไซต์แต่หาไม่เจออยากได้มาศึกษา ใจจริงอยากทำเป็นหนังสือเลยจะได้ถวายเป็นธรรมทานอ๋อกำลังทำอยู่นะ จะมีสี่พระสูตรที่พระองค์ตรัสกับ วัชชีนะ วัชชีบุตร สาธิกมิทังภิกขเว ดิยัตถสิกขาปดัสตังอนวัตมาสังอุเดสังอากาศติ ตัวคำว่าดิยัตถสิกขาปดัสตังเนี่ยแปลว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมี นะหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วน พระไตรปิฎกของฉบับสยามรัฐ นะทั้งบาลีไทยแล้วก็ อีกสองฉบับมหามกุฏมหาจุฬาก็แปลว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนทั้งหมด แต่อย่าเข้าใจว่าศีลมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่ สิกขาบทศีลมีสามกลุ่ม รวมแล้วมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อหลายพันข้อมากในสามกลุ่มนี้ต้องรักษาทั้งหมดแต่ไม่ต้องนำมาสวดทั้ง สองพัน กว่าข้อเอามาสวดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะจำกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว คือศีลอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าสวดแค่ไหนรักษาแค่นั้นนะ สวดเพื่อให้ทบทวนศีลอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ส่วนศีลอันอื่นเนี่ยต้องรักษาแต่อาจจะบกพร่องได้ นะ อาจจะบกพร่องได้บ้างพระองค์บอกเลยว่าอริยบุคคลขั้นโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์ก็อาจบกพร่องได้ เพราะไม่มีไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมด้วยพระเหตุสักว่า นะ ดังนั้นพระต้องรักษาสิกขาบทของตนเองทั้งหมดมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อนะแต่นำมาสวดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบข้อ จะสวด สองพัน กว่าข้อก็ได้ไม่ได้ว่าดี นะทรงจำได้ทั้งหมดยิ่งดีจะได้ผิดน้อยๆหน่อย ซึ่งการสวดเยอะไม่ใช่ว่าจะรักษาได้เยอะด้วยนะอย่างทุกวันนี้สวดกันเนี่ยแต่รักษาได้ไหมรักษาไม่ได้ ไม่รักษา ผลเสียหายอันเกิดจากการไม่รักษาเนี่ย นะเสียหายมากกว่านะเรื่องของการสวดนะโยมสวดศีลห้าครบเลย แต่ไม่รักษา ศีลห้าสักข้อเลยแต่สวดครบทุกวันเลย นะแกอีกคนเนี่ยคนนี้ไม่ได้สวดเลยแต่รักษาในห้าข้อครบหมดเลย โยมว่าอันไหนจะเกิดประโยชน์กว่ากันเนี่ย นี่สวดเก่งเนี่ยสวดครบเลยนะนั่งสวดทุกวันแต่ไม่ได้รักษาเลยการรักษาสำคัญกว่า ให้เข้าใจเรื่องแยกเรื่องการรักษากับการสวดให้ดีนะเนี่ย <laughs> จากนนทบุรีเรื่องสัตว์สามสหายอ๋อกระทาลิงช้างเขาก็ ยกพระสูตรนี้มาพระสูตรนี้ตลกมากนะอืม อ่านแล้วสนุกไอสัตว์สามตัวเนี้ยมันกินอาหารกัน อยู่ตามปกติเนี่ย แล้วมันก็ วันหนึ่งมันก็เออเราน่าจะหาอาหารมาแล้วมาแบ่งปันกันนะ แล้วจะแบ่งให้ใครก่อนล่ะมันก็สงสัย ก็เลยถามว่าเอาแบ่งให้คนที่แก่ที่สุดก่อนแล้วกันใครเกิดก่อน นะ ก็เลยต้องมาวัดอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงใครเกิดก่อน นะอ่า มีนกกระทาลิงช้าง นะไอ้ช้างก็บอกว่าเนี่ยเห็นต้นไทรต้นนี้ไหมนะ สมัยที่มันยังเด็กอยู่เนี่ยต้นไทรเนี่ยยอดมันละท้องมัน นะ นะ คือมันแสดงมันเห็นตั้งแต่ต้นไทรยังต้นเล็กๆอยู่เลยอืม ไอ้ลิงก็บอกว่าอ๋อต้นไทรเนี่ยเหรอสมัยมันเด็กๆมันเก็บยอดกินอยู่นั่งเก็บยอดกินอ้าวเล็กกว่าอีกลิงนั่งอยู่ยังเก็บยอดได้นะนั่นในช้างนะ อ่ายอดนั่งต้องสูงกว่า นกกระทาอ๋อต้นไทรเนี่ยเหรอ นะสมัยมันอยู่ในรังนะ มันเห็นพ่อมันนะ ไปกินนะเม็ดไทรที่โน่นแล้วมันขี้รถอยู่ตรงเนี้ยนะต้นไทรนี่เกิด แก่สุดไอ้นกกระทาแก่สุดนะโอ้โหเกทับกันน่าดูเลยนะอ่านั้นก็เลยยกให้นกกระทาเป็นตัวพี่ นะเวลาเอาอาหารมาได้ปุ๊บให้นกกระทามันกินก่อน แล้วก็ให้ลิงกินแล้วก็ถึงให้ช้างกินนะอย่างนี้ ก็เลยตรงนี้อุปมาพระเจ้ายกมาเพื่อ เพื่อบอกว่า อาหารอันเลิศเสนาสนะที่เลิศ น้ำที่เลิศเนี่ยควรเหมาะสมแก่ภิกษุประเภทใด บางคนก็ตอบเหมาะกับพระอรหันต์เหมาะกับพระผู้เลิศทางฤทธิ์เหมาะกับคนนั้นคนนี้ ผิดหมดเลย ไม่มีใครตอบตรงสักคนหนึ่งผู้เจ้าบอกเหมาะแก่ภิกษุผู้มีพรรษามากที่สุด ผู้แก่ที่สุดนะ ดังนั้นเวลาแจกแบ่งอาหารหรือเสนาสนะของสงฆ์ก็ตาม ต้องให้กับผู้มีลำดับพรรษามากที่สุดก่อน นะ แม้พระอรหันต์ก็ลองไว้ก่อน <laughs> รอก่อนให้ผู้แก่ก่อนแก่พรรษา นะ หรือหรือการเข้าห้องน้ำก็ตาม ถ้าโยมกลูกันไปเข้าห้องน้ำเนี่ยจะจัดลำดับยังไง นะ อันนี้ไม่มีลำดับพรรษาผู้เจ้าบอกให้มาให้ผู้มาถึงก่อนเข้าก่อน <laughs> ก็แสดงว่าอาการหนักต้องรีบวิ่งไปก่อนนะ <laughs> ใครมาถึงก่อนเข้าก่อนไม่มีพรรษานี้อ่า เขาถามว่าสัตว์สามารถรักษาศีลห้าได้หรือเปล่า และถ้ารักษาศีลห้าได้สามารถรู้ธรรมะได้ไหมไม่ได้นะ สัตว์รู้ธรรมะไม่ได้ <coughs> ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปเนี่ยเป็นสัตว์ที่อาภัพนะไม่สามารถรู้ธรรมะตรงนี้เองได้ พระศาสดาบัญญัติหรือไม่ว่า พระสงฆ์ต้องเทศอะไร อ่าพระสงฆ์ต้องเทศเทศอะไรเทศเพื่ออะไรอ๋อ ถ้าคิดว่าบรรลุแล้ว ไม่อยากให้ใครรู้ตามก็ไม่ต้องเทศ <laughs> ก็แบบพระปัจเจกไง อ่าอันนี้จะว่าพระปัจเจกก็ไม่ได้ ก็นี่ไงแบบไม่อยากเทศนะใช่ไหมอ่า ตอนนี้พอเทศก็เทศทำไม เทศเพื่ออะไร <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมอ่า ดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจิตจะน้อมไปเพื่อเมตตาแก่สรรพสัตว์ แบ่งปันความรู้ที่เรารู้เนี่ยให้เขาบ้าง นะอ่าอย่างโยมได้ กินอาหารอร่อยทำกับข้าวเป็น โยมอยากให้คนอื่นกินอร่อยด้วยไหมอยากเนี่ย นี่เธอลองกินอันนี้บ้างสิมีข้อท่านะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอ่า เพราะนั้น การแบ่งปันการเสียสละการให้โอกาสเนี่ย อันนี้เป็น อุปนิสัยของสัมมาสัมพุทธะแล้วนะจิตน้อมไปเพื่อความเมตตาแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่สนใจอะไร แต่จะว่าท่านผิดก็ไม่ได้ ก็ต่างคนต่างขวนขวายเอาเองใช่ไหม เดินถึงที่หมายปลายทางแล้วนะอยากจะแบ่งปันไอ้แผนที่นี่ดีนะเอาไปคนละแผ่นคนละแผ่นนะ ก็เมตตาดีนะคนอื่นก็ได้ บรรลุหนทางด้วย